Android Auto Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวจอ Android ติดตั้งพร้อมกล้องรอบคันนะคะ ลูกค้าติดเป็นตัว แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ความละเอียดจอชัด สอง เค นะคะ ตัวนี้ชัดมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู สามหกศูนย์ กันนะคะ เข้ามาดูกล้องรอบคัน อันนี้จะเป็นภาพแบบ สาม ดี ค่ะ เลือกดูได้นะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ซ้ายขวา หรือจะดูภาพแบบ สอง ดี ก็ได้นะคะ แค่กดสลับ เวลาเข้าเกียร์ถอยภาพก็จะตัดไปที่กล้องถอยนะคะ แบบนี้ ก็ทางร้านจะมีลงแอปไว้ให้ด้วยนะคะ เป็น YouTube นะคะ อันนี้ลูกค้ามีจอเพดานนะคะ ติดเพิ่มด้วยนะคะ สิบห้า นิ้วค่ะจอตัวนี้นะคะ เราสามารถใช้ Google Map ได้นะคะ จากด้านหน้า ส่วนด้านหลังเราจะดู YouTube ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราสามารถกดสลับได้ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ อันนี้เข้าเป็นแอป YouTube นะคะ ด้านหลังเราสามารถจะดู YouTube อย่างเดียวก็ได้ค่ะ ส่วนด้านหน้าเราจะใช้งาน Google Map ก็ได้นะคะ เพื่อให้คนที่ขับเนี่ยดูการนำทางนะคะ เราแค่กดสลับรูป Wi-Fi เท่านั้นเองค่ะค่ะ อันนี้จะเป็นแอปดูทีวีออนไลน์นะคะ เป็น เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี กดเข้าแอปกดทดลองฟรีเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ ก็จะมีเอ่อ Netflix นะคะ แล้วก็ Disney Plus มีรหัสผ่านอยู่แล้วก็เข้าใช้งานได้เลยเหมือนกันค่ะ ปุ่ม control พวงมาลัยก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ ค่ะ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท คาแคมโคเรีย นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ